สระ สระ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านโอ้ยตอบแจ๊กแหละพี่น้อง อะจ๊ะดะ อะจ๊ะดะนี่ ว้าว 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 พอๆกันคือเก่าพี่น้องสองสาวไลพอๆกันยามแต่เช้าสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาลูกเอาหลานอีกแหละพี่น้องเอ้ย เอานั่นฝรั่งน้อยอีกเลย อะจ๊ะดะ จ๊ะดะ ฝรั่งน้อยอีกแล้วนี่นะนี่ เป็นหวัดเป็นไอบ่เซาจักเถื่อ บ่ บ่จะดะ นั่งอยู่ทงไห้ทงนาไม่มีใหญ่ไปหากิน มีใหญ่ไปสอนกุ้ง ไปเลย แต่กระบะอับนะพี่น้องเอ้ย นางตาดาครับ พอเจอเพิ่นมาเห็ดเต้าคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ย เอาพื้นลงเต้าต้นใหม่ ยืนเบิ่งนางเบิ่งพอเจอ <laughs> ตะสัง ตะสังดำบ่แหละพี่น้องเอ้ย จากคนขาวๆกลายเป็นคนดำซะแล้วมาลูก มีใหญ่ไปหาสอน บ่มีไผเอาผลเลยมาป้าให้ นี่ไก่หน่อย นิ่งนิ่งนิ่งอะนิ่งนิ่งนิ่งอะนิ่ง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  นิ่งนิ่งนิ่งอะนิ่ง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  หายใจก็หายใจทางปากพี่น้อง บ่จักไอบ่จักเป็นหวัดอากาศมัน มันบ่อันนั้น มันบ่ค่อยดีเท่าใดเพราะว่าจักหน่อยร้อนจักหน่อยหนาว ไปนะ จักนอนบ่จักลูก
จ้าละจ้าละ
นี่
ไง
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 ไง นั่งกินข้าวกินข้าวสิรีแลกซ์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินข้าวหยามคือทางน้องเกล น้องเกลก็บ่สบาย มีแต่คนบ่ค่อยสบาย คนเป็นหวัดเป็นไอกันเบิด โหด ตายตายตายนั่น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 
อืม
นั่น
เละหน่อย
เกือบก็ขาดหมดเลย เนาะสละ อยากนอนวะสละอื้อเราอยากนอนบ่ลูก มึงหนาทางดังคมแท้ๆ คนอีหยังสมงามแท้มึง ช้าน้อยช้าน้อยช้าด้า ปากกระจับแป๊บ นางปากกระจับ ชื้อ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  นางเบิ่ง อยากนอนบ่จักอีอี อีอี จังไหนเมื่อนอนนะลูกเนาะ นอนในป่าเนาะ เป็นคนเลี้ยงเด็กหน่อยเลย เลี้ยงเด็กหน่อยก่อน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก่อนเนาะลอย หืม เจ๊กเพิ่นเบิ่งไก่น้อยเจ๊กเพิ่นนะ เจ๊กเพิ่นนะ ไก่น้อย ไก่น้อย ว่าเจ้ย โอ้ยอะเจ๊กเจ๊กเจ๊กเห็นไก่น้อย เจ๊กเจ๊กเจ๊ก ขันเขียวดิขันเขียวดิ เห็นไก่น้อยพี่น้องเอ้ย เจ๊กเจ๊กเจ๊ก จ้าเห็นไก่น้อยอ่ะสิลงไปยังลูกสิลงไปยัง ฮะ เป็นเห็นไก่น้อยสิลงไปเล่นอันนี้ไก่น้อยบ้านี่ เอาเอาโอ้ย เต้ากับสองเต้าพี่น้องลงเต้านี่เมื่อวานนี่ติดแล้วเรียบร้อย ลงเต้าหน้าต่อ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ใส่ไก่ได้ลูก ไก่ดิ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แม่พี่ต้นเสียละ
ลงไปแม่ขี้ต้มไป
แม่พี่ต้นเสียละ
กี่โมกนะก็ไล่อยู่พี่น้องเลย
เบิ่ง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  จิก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  จิกจิก จิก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  จิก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  จิกจิกจิก จิก
เส้นผม
อืม เฮ้ย
ไปไป เอียงใจลูก จุกจุกใจ จุกจุกใจบ่ลูก ที่ไหน มีใหญ่ก็ไปหากินสอนกุ้ง จักไฟสิหาบ่หากะดิ ใช้ไก่ดิลูกมันแนมไก่ หมดสิครบลูก ไก่ดิ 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 โอ้พี่น้องแดด แดด แดด เพิ่นกำลังจีอันนั้นเต้าไว้พี่น้องเอ้ย กำลังหวดสิก่อตัวนี้ใหม่ ไม่ได้นาง นางเบิ่งไก่ อืมอืม อืมสังเกตตีนพุ่น นั่นนั่นนั่นมันจะมาครบนั่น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  นั่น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 มันจะจับไก่ มันจะจับไก่ นั่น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  จับบ่ได้ลูก จับบ่ได้จับบ่ได้จับบ่ได้จับจับบ่ได้ โอ้ย ว้าย พี่น้องเอ้ย อูมาจนเมื่อยอูมาจนเมื่อยอูมาจนเมื่อยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเอาอูมาให้น้องในลูก อยากนอน อยากนอนนะไม่ใหญ่ก็บอกเอานมมาให้ อะจุ๊บจิ๊ด อะดู อะจิ๊ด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  จิ๊ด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  นางบ่สบายพี่น้องเอ้ย เอาอูลงมาให้น้อง จ้าจ้า จ้า
โอ้ตายตาย
จ้านั่น
จ้ะขี้โม่
เป็นเป็นหวัดเป็นไอ
สังเขียวนี่ดิ สังเขียวเลย
เอามา เอาผ้าอ้อมมา
ไอ้สังเขียวซาร่าดิ
นี่มา เด็กน้อยบ่สำบายโอ้ยจะแม่นลำบากพี่น้องเอ้ย น้องมีกับบ่ได้เมืองเรียนสองมื้อเลย บ่สำบายหอยนะ อันหนัง สั่นเอาเด้ออย่างนั้น ก็อีกก็ตั้ง
นอนได้ปะสละ
นี่เราสินอนมาลูกสั่นเอา เออนี่เราสินอนบ่ นมกับบ่มา อีไม่ไหนนะนมกับบ่มา
เป็นคนยังไง นอนแบบนี้แหละ
เอาอันนั้นตุ้มตุ้มเอานั่นนะ อ่ะ ไปนอนอือๆไปลูก อือๆไป นอนกันยากยากนางกันดิ นอนกันยากยาก อะตุก บ่ได้นอนยังไง กูตายตายกูกู นี่น่ะ นางพาดักนอนอันนี้พาดักนอนฮะอ่ะเอมี่จิ้วอุ้มใส่ อ่ะเอมี่เอาอุ้มใส่ มาอุ้มใส่ เอา
อยากนอนอยู่บ่ ฮะ ตึมตึมแล้ว
จ้า อะตองดำอะตองดำ
อยู่นิ่งๆเขี้ยวอ้าเขี้ยว
อะตอง เอามาผม นอนก็นอนหมีบ่คือหมู
โอ้ดี โอ้
อืม
ตก
อู้ผัดอู้อันนี้ซะ อะอะ บ่ นอนบ่คือหมู นอนนอนหมี
รวมสักกุนเด้อ
จ้าลูก อาจารย์
สะ
อาจารย์จ้า อาจารย์จ้า จ้า จ้า
ซาลา ซาลา
มื้อนี้สีลมๆเย็นๆพี่น้องเอ้ย ไปเลยเด้อพี่น้องอยู่ดีแม่มาทุกคนทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่ อาจังจี อาจังจี จิงจี จังยามได้แล้วแม่ใหญ่เพิ่นสิมาเอาอันนี้ก็ดี ว้า จักน้ำไหนอีกบ่ใหญ่จะมาเอา บ่อยู่ จึกจึกจึก ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง โอ้ย <laughs> อยู่กับจองกลจ้ะ จองกงค่ะจองกง อยู่กับจองกงกับจาร่าค่ะ